ภาษาไทยป.5 หน่วยที่ 4 นะคะ ข้อ 1 ถึง 3 ข้อใดเรียงลำดับคำตามพจนานุกรมได้ถูกต้อง ข้อ 1 ตอบงองู บันได บันทึก บันเทิง บรรลือ 2 ตอบกอไก่ ประจบ พาณิชย์ ภาษี
มณฑล
มณฑล 3 ขอไข่ เล่นกล เล็บ เลี้ยง แลก 4 เรียงลำดับคำต่อไปนี้ตามพจนานุกรมให้ถูกต้อง ตอบคอควาย
อะไรลูก
2 1 4 3 ก็คือ
คอควาย อ่านสิ
นมัสการ นักข่าว เนรมิต เมืองแน่น
เนือง
เนืองแน่น
ข้อ 5 กัน
ข้อ 5 ถึง 6 เรียงลำดับคำจากภาพที่กำหนดให้ตามพจนานุกรมให้ถูกต้อง ตอบกอไก่ แก้ว เชือก
ว้าว
ว่าว
วัว
วัว
ข้อ 6 อะไรลูก
ข้อ 6 คอควาย
คอควายตอบอะไรคะ
กุ้ง นก ปลา หนู
มาข้อ 7 กัน
7 คำใดมีความหมายว่า หมั่นเสาะแสวงหาเพิ่มเติมโดยไม่ยอมอยู่นิ่ง ตอบขอไข่ เคว้น
ขวนขวาย
ขวน ขวาย 8 คำว่าน้ำบ่อน้อยมีความหมายตรงกับข้อใด ตอบงองู น้ำลาย 9 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของพจนานุกรม ตอบขอไข่ เป็นการฝึกเปิดหนังสือได้เร็ว 10 ใครใช้พจนานุกรมไม่ถูกต้อง ตอบคอควาย ก้านหาคำว่า
ก้านที่ไหนลูกการ
การหาคำว่า
สามวัย
สามวัย
ในหมวด
ในหมวดซอโซ่ 11 ข้อใดไม่ใช่ประโยชน์ของการจดบันทึกจากประสบการณ์ ตอบคอควายทำให้เขียนสวยขึ้น 12 12 ใครปฏิบัติตนในการอ่านไม่เหมาะสมตอบงองู แตงอ่านบทร้อยกรองออกเสียงธรรมดาโดยไม่แบ่งคำ 13 ข้อใดเว้นวรรคตอนในการอ่านบทร้อยแก้วได้ถูกต้อง ตอบคอควาย พระมหากษัตริย์ไทย ทรงเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชาติ 14 ข้อใดเว้นจังหวะวรรคตอนในการอ่านกลอนสุภาพไม่ถูกต้อง ตอบคอควาย แม้นเป็นนารี ผล วิมลจันทร์ 15 ข้อใดเว้นจังหวะวรรคตอนในการอ่าน
กาพย์ยานี11
กาพย์ยานี 11 ไม่ถูกต้องตอบงองู อากาศดีไม่มีภัย 16 ข้อใดเว้นจังหวะตอนในการอ่านกาพย์ฉบัง
กาพย์ฉบัง 16
16 ได้ถูกต้องตอบคอควาย สถานแลบ้านเรือนคน 17 ใครอ่านอาขยานตามหลักการอ่านได้อย่างถูกต้อง ตอบกอไก่ ขมอ่านทอด
ทอดเสียง
เสียงให้เข้ากับเนื้อหาที่อ่าน
18
18 มีคำ
อ๋อมันมีข้างบนด้วยใช่ไหมโอเค
อ่านข้อความแล้วตอบคำถามข้อ 18 ถึง 19 อิ่มเอยอิ่มก่อน รีบจะไปดูละคร
โขนหนัง
โขนหนัง ทิ้งสำรับคับค้อน
ไว้รุงรัง
ไว้รุงรัง เหมาคนอิ่มทีหลังให้ล้างชาม การเฝ้าเอาเปรียบกันอย่างนี้ มิดี
มิดีหนอ
มิดีหนอ เจ้าฟังเราห้าม คบเพื่อนฝูงจงอุต
สา
ส่าห์
ทะยา
พยายามรักษาความสามัค
ไม่ใช่พะยายามพะยายาม
พยายามรักษาความสามัคคีจงดีเอ่ย
อันนี้อะไรลูก
18 สมเด็จพระเจ้า
บรมวงศ์
บรมวงศ์เธอ
กรมพระ
กรมพระยาดำรงราช
ราชา
ราชานุภาพ 18 ข้อใดคือจุดมุ่งหมายในการแต่ง ตอบคอควาย อย่าเอาเปรียบซึ่งกันและกัน ควรช่วยเหลือและสามัคคีกัน 19 19 ใครปฏิบัติตนได้ตรงกับ
ใครประพฤติตน
ใครประพฤติตนได้ตรงกับบทอาขยาน ตอบงองู อ้วนเห็นเพื่อนทำการบ้านไม่ได้จึงช่วยสอน 20 ข้อใดเป็นหลักลักษณะของนิทาน ตอบขอไข่ เรื่องราวที่สมมุติขึ้นและเล่าสืบต่อๆ กันมา